ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ รับไปเลยดอกเบี้ยผ่อนนานสูงสุด เจ็ดสิบสอง เดือน ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซื้อเงินผ่อนเหมือนซื้อเงินสดนะครับ ชุดพับกระจก ชุดพับกระจกไฟฟ้าออโต้นั่นเองนะครับ เวลาเรากดล็อกเนี่ย ก็จะพับเก็บให้อัตโนมัติสะดวกสบายไม่ต้องใช้ สวิตช์กดปุ่มนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลล์พจน์เช่นเคยนะครับ ที่โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์มาพร้อมกับรุ่น Revo D สองจุดสี่ Mid เกียร์อัตโนมัตินะครับ ซึ่งจัดโปรตอนนี้นะครับ ราราคารถเนี่ยอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาทสำหรับสีดำบรอนซ์เงินเทาดำนะครับ เรามีรถพร้อมส่งมอบนะครับ แต่จำนวนจำกัดสีขาวเนี่ยราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ รับไปเลยดอกเบี้ยผ่อนนานสูงสุด เจ็ดสิบสอง เดือน ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซื้อเงินผ่อนเหมือนซื้อเงินสดนะครับหรือในกรณีลูกค้าดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใช้งบประมาณ สองแสน ต้นๆนะฮะ ก็รับไปเลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนนาน หกสิบ เดือนนะครับ รถเนี่ยเป็นรุ่นยูโร ยูโร สี่ นะครับผม เดี๋ยวมาดูของแถมว่าวันนี้เซลล์พจน์จัดของแถมอะไรไปบ้างครับผม เริ่มต้นเลยนะครับ รถคันนี้เซลล์พจน์จัดของแถมนะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งกระบะไลเนอร์ นอกจากนี้แล้วนะครับ มาพร้อมกับ ชุดผ่อนแรงฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ใช้งานง่ายใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ เป็นกึ่งไฮดรอลิกนะครับ ตอนปิดก็ปิดกึ่งกลางนะครับ แล้วก็ดึงลงมา นี่น้ำหนักเบานะครับ ซึ่งปกติเนี่ยฝากระโปรงหน้าเนี่ยเก็บเสียงได้อย่างดี น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ สเปคของรถมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอก เซ็นเซอร์กะระยะกันชนด้านหน้าและด้านหลังนะครับ มุมกันชนด้านหน้าสอง ด้านหลังสี่นะฮะ มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ทูโทนปัดเงานั่นเองนะครับ ระบบความปลอดภัยก็มีครบเลยครับ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ วี เอส ซี และ ที อาร์ ซี นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างไฟเลี้ยวนะครับ พร้อมมีสัญลักษณ์ไฟเลี้ยว แล้วก็เป็นโครเมียม เซลล์พจน์ก็จัดของแถมให้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นชุดพับกระจก เอ่อ ชุดพับ กระจกไฟฟ้าออโต้นั่นเองนะครับ เวลาเรากดล็อกเนี่ย ก็จะพับเก็บให้อัตโนมัติสะดวกสบายไม่ต้องใช้ สวิตช์กดปุ่มนั่นเองนะครับ ปลดล็อกก็สังเกตนะครับ ไฟกระพริบสองครั้งแล้วกางออกนั่นเอง ของแถมชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ของ โตโยต้าแท้นะครับ เน้นเป็นอะไหล่แท้ของ โตโยต้านะครับ อุปกรณ์ตกแต่งแท้ โตโยต้ารับประกัน สาม ปีแสนกิโล แล้วก็เบ้ามือรอง กันรอยคัฟล่านั่นเองนะฮะ ตรงนี้ช่วยกันรอยขีดข่วนนะครับ แล้วก็ฟิล์มเนี่ยที่แถมให้ก็จะเป็นฟิล์มกรองแสง Hi-Kool เซรามิกมืดนอกสว่างในรับประกันสูงสุดให้ เจ็ด ปีด้วยกัน ความเข้มสามารถเลือกได้นะครับ อันนี้คุณลูกค้าเลือกความเข้มบานหน้าเต็ม สี่สิบ รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ของแถมชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าและหลังนะครับ ช่วยบันทึกเหตุการณ์ยามฉุกเฉินนะครับ ตรงนี้ก็มีไว้เพื่อความอุ่นใจและก็ปลอดภัยมั่นใจยิ่งขึ้น มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วนะครับ รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ แล้วก็โหมด Eco Mode Power Mode แล้วก็โหมดขับขี่แบบธรรมดา เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ ซึ่งฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยก็จะเป็นเบาะแมนนวล ส่วนฝั่งคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางใช้งานง่ายสะดวกสบายครับผม อ่า มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเบาะก็จะเป็นปรับพับ หกสิบ สี่สิบ ได้นะครับ แล้วก็มีเบาะพนักแขนนะครับ ไว้วางแก้วน้ำนะฮะ อ่า นี่ครับผม ตรงนี้วางแก้วน้ำได้ พนักแขนก็ได้นะครับ ใช้เน้นใช้งานอเนกประสงค์ครับผม หน้าฝนอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดเรามีของสัมภาระเนี่ยเราสามารถปรับพับเบาะได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับ แขวนไว้อย่างเงี้ย แล้วก็วางของได้เพิ่มเติมนะครับ ที่นั่งก็ยังฝั่งโน้นก็ยังนั่งได้อยู่ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็จะมีติดตั้งกล้องบันทึกหลังนะครับ ให้กับทางคุณลูกค้านะครับ ของแท้โตโยต้านะครับ โอเคนะครับ ในส่วนต่อมาเซลล์พจน์ก็จัดของแถมในส่วนของ ฝาครอบถังน้ำมันนะครับทำช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้ดูสปอร์ตหล่อยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ติดตั้งซุ้มกันโคลนแถมให้ด้วยนะครับ นี่ครับผมชุดซุ้มซุ้มกันโคลนนะครับ ตรงนี้ช่วยให้กันโคลนหรือว่าเวลาลุย ลุยน้ำหรือลุยฝุ่นเนี่ยโคลนก็จะติดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ไม่เข้าไปด้านใน ทำให้รถดูเขาเรียกดูสวยงาม แล้วก็ทำความสะอาดง่ายนั่นเองนะฮะ โอเค รุ่นนี้นะครับมากับ ดิสเบรกสองล้อหน้า แล้วก็ดัมเบรกสองล้อหลังนะครับ เน้นขับขี่บรรทุกนุ่มนวลนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี หมายเลขสามนั่นเองนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกันชนท้าย พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะกันชนท้ายด้านหลัง สี่ จุด พร้อมกล้องมองหลังแล้วก็มือจับโครเมียมนั่นเองนะฮะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สาม ของแถมก็จะมีในส่วนของชุดผ่อนแรงท้ายนะครับ ด้านหลังนะฮะ ตรงนี้ฝากระโปรงด้านท้ายก็มีน้ำหนักเยอะเช่นเดียวกัน เราขึ้นลงบ่อย ขึ้นลงเก็บสัมภาระ ตรงนี้แค่ออก ใช้มือเดียวได้เลยนะครับ นอกจากนี้แล้วก็จะเป็นกระบะไลเนอร์ของแท้โตโยต้านะครับลอนใหญ่ใช้งานได้ยาวนานนะฮะ เป็นของแถมชิ้นต่อมานะฮะ กระบะไลเนอร์ แล้วก็จะเป็นในส่วนของปลายท่อสแตนเลสครับผม ด้านล่างก็จะแถมปลายท่อสแตนเลสให้นะครับ เป็นของแท้โตโยต้าช่วยกันสนิมนั่นเองนะฮะ ช่วยให้รถ ดู หล่อยิ่งขึ้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งด้าน คนขับรอบตัวรถกันครับผม ฝั่งคนขับเบาะปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางนะครับ ก็คือใช้งานง่ายสะดวกสบายปลายนิ้วสัมผัสนะครับ สามารถปรับ ได้สะดวกสบายตามสรีระของผู้ขับขี่นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ ก็จะมีปุ่มควบคุม เอ็ม ไอ ดี หน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วจอตรงกลางนะฮะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็จอแสดงผลข้อมูลรวมนะฮะ ประตูฝั่ง กระจกด้านฝั่งคนขับเนี่ยเป็นแบบ jam protection นะครับ แล้วก็ มีสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้านั่นเองนะครับ รถคันนี้นะครับมีระบบป้องกันการโจรกรรมนะฮะ แล้วก็รองรับ T-Connect เราสามารถใช้งานเช็คพิกัดรถได้ หรือว่าเวลาเราติดต่อเข้าสู่เนี่ย ก็ติดต่อ Contact ผ่าน Toyota T-Connect ได้เลยนะครับ บริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ฟรีใช้งานได้ยาวนานถึง เจ็ด ปี เน้นย้ำในส่วนของโปรโมชั่นกันอีกครั้งห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับรถรุ่นยูโร สี่ เรามีจำนวนจำกัดราคา เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน สำหรับสีเมทัลลิก สีขาวถูกกว่า เจ็ดพัน บาท เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าดาวน์ที่ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับไปเลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ดสิบสอง เดือนนะครับ แล้วก็เงื่อนไขอื่นๆ พร้อมของแถมเนี่ยทักถามเซลล์พจน์มาได้เลยนะครับสำหรับรุ่นยูโร ไฟว์ นะครับ เราก็มีจำหน่าย พร้อมส่งมอบลูกค้าเช่นเดียวกัน แต่จัดอยู่ที่ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนานสูงสุดได้ สี่สิบแปด งวดนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าซัพพลายเออร์หรือว่าผลิตชิ้นส่วนอะไหล่นะครับ เหมือนเคสนี้ลูกค้ามาจากปราจีนบุรีนะครับ เป็นพนักงานผลิตชิ้นส่วนอะไหล่โตโยต้ารับส่วนลดเพิ่มเติมสูงสุดถึง สามหมื่น บาทนะครับ หรือเราจะนำมาเป็นอุปกรณ์ตกแต่งหรือว่าช่วยซับดาวเรื่องดอกเบี้ย ก็แล้วแต่ความต้องการของคุณลูกค้านะครับ สนใจรถโตโยต้ารุ่นอื่นทักถามเซลล์พจน์มาได้มาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สาม ห้า สี่ เก้า เก้า แปด สอง เก้า แอดไลน์ขึ้นเบอร์โทรนะครับ หรือว่าเบอร์ติดต่อเซลล์ต้อง ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า สาม ห้า แปด นะครับ เรายินดีพร้อมบริการส่งมอบรถถึงหน้าบ้านลูกค้านะครับ พร้อมบริการรับจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผ่านช่อง YouTube ของเซลล์พจน์โตโยต้าป้ายแดงโปรแรงทั่วไทยนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ